ดวงรายวัน วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ความสำเร็จมาจากความรู้และคุณธรรม เป็นวันที่มีเกณฑ์ก้าวหน้า ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู มีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสดีๆ ทางการศึกษา เป็นวันที่จิตใจสงบและมั่นคง การงาน การงานมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไขด้วยความรู้ความสามารถของท่าน หรือมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเหลือ การสอบแข่งขัน การเรียนต่อ หรือการไปดูงานต่างประเทศ มีเกณฑ์สำเร็จสูง เหมาะแก่การวางแผนงานใหญ่ การเงิน การเงินมั่นคง รายรับสม่ำเสมอ อาจไม่ได้มีโชคลาภหวือหวา แต่ไม่มีเรื่องให้เดือดร้อน การบริหารจัดการเงินดีเยี่ยม เหมาะแก่การลงทุนระยะยาว หุ้นพื้นฐานหรือกองทุน ความรัก คนโสด มีโอกาสพบรักกับคนในเครื่องแบบ ครูอาจารย์ หรือแพทย์ เป็นคนมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะดูนิ่ง ๆ แต่จริงใจ คนมีคู่ ความรักราบรื่น ต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน อาจมีการวางแผนเรื่องอนาคตที่มั่นคง เช่นการซื้อบ้านหรือการแต่งงาน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี แต่ระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น หรืออาการปวดหลังปวดเอวจากการนั่งนานๆ จิตใจสงบ มีสมาธิดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความยึดติดในกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูตึงเครียด และไม่ยืดหยุ่นในสายตาผู้อื่น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข รู้จักยืดหยุ่นและรับฟังความคิดเห็นของเด็กๆ หรือลูกน้องบ้าง จะทำให้บรรยากาศในการทำงานผ่อนคลายขึ้น สรุปภาพรวมดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ข้อดี มีสติปัญญา ผู้ใหญ่เมตตา ประสบความสำเร็จ ข้อด้อย เจ้าระเบียบ ยึดติดความคิดตัวเอง สิ่งที่ควรทำ ไหว้พระทำบุญ ขอพรผู้ใหญ่ สิ่งที่ไม่ควรทำ ดูถูกความคิดผู้อื่น เลขนำโชค ห้า หนึ่ง เก้า การทำบุญ ถวายสังฆทานยา บริจาคทุนการศึกษา